ใครเจ๋ง ใครแน่ ใครเก๋าก็เข้ามา อยากเก๋าเราจัดให้ ความรู้คู่ความเก๋า ความเก๋าของพวกเรา <laughs> ก็อย่างที่พวกคุณรู้แหละครับ แต่นั่นมันอาจจะเป็นแค่ภาพจำในอดีต เพราะสำหรับพวกเราความเก๋าในตอนเนี้ยคือการเรียนรู้คู่คุณธรรม มีวินัย มีความรับผิดชอบ และใช้ความรู้ทักษะทางวิชาชีพที่ได้ร่ำเรียนมา เป็นจิตอาสาทำประโยชน์ให้กับชุมชนและสังคม มาตรฐานความเก๋า ความรู้ ความสามารถ สมรรถนะ IQ EQ ทั้งหมดเนี้ยผู้สำเร็จการศึกษาอาชีวศึกษาต้องได้คุณภาพ และมาตรฐานอาชีพตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ ยกพวกเก๋า ในอนาคตอันใกล้และไม่ไกลเกินเอื้อม เราทุกคนจะได้เป็นสมาชิกขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย พร้อมที่จะยกพวก รวมพลกับเพื่อนวิชาชีพอื่น ๆ ในบริษัทชั้นนำมากมายให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไป โคตรเก๋า เมื่อความเก๋าของเราถึงขีดสุดทั้งในห้องเรียนและสนามจริง พวกเราก็พร้อมที่จะออกไปสร้างค่านิยมใหม่ ให้สังคมรู้ว่าพวกเราอาชีวศึกษา พร้อมเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนเศรษฐกิจ อาชีวะ ฝีมือชน คนสร้างชาติ